เย็นนะพี่นะ พี่ใจเย็นนะพี่นะนะฮะ โอ้โห drop เยอะเลยปรึ๊บได้มา 13 อัน อุ้ย มาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเกิดแบบต่อหน้าต่อตาแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะพี่นะ เดี๋ยวผมขอวิ่งก่อนนะพี่นะ โห เกิดแบบเกิดอัดหน้าเลยฮะ เมื่อกี้วิ่งไปเก็บเหล็ก โอ้กอดนะครับ ทำไปเล่นกับเขาไม่ได้เลยนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Play Minecraft Pocket Edition กันอีกแล้วนะครับ map เอาชีวิตรอดของเรานะฮะ ก็เฮ้ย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  Iron Golem เดี๋ยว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 เกรงใจกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยให้ดอกไม้กันต่อหน้าต่อตาเราอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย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 ใจเย็นๆนะเพื่อน เฮ้ย <laughs> แล้ว NPC ไม่มีตัวอะไรสนใจเลยเหรอ นะครับปล่อยให้ Iron Golem เราแบบ โดดเดี่ยวเดียวดายนะฮะ ก็ กลับมากันต่อนะครับกับ map เอาชีวิตรอดของเรานะครับ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราสร้างไอ้เนี่ยฮะไอ้ฟาโอ้ยตกใจไอ้ฟาร์มเนี่ย นะครับ แล้วก็มีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์นะฮะเขาบอกว่าห้ามทำใกล้กับฟาร์ม NPC นะครับ เพราะว่า Iron Golem มันจะเกิดตรงนี้ มันจะไม่เกิดข้างบนโน้น นะครับ ก็คุณบอกเราช้าไปนะฮะเราทำแบบ ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะย้ายนะฮะส่วนที่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นอย่างอื่นนะฮะ ก็สำหรับตรงนี้ก็ถือว่า fail ไปนะฮะก็ทำฟรีนะครับทำฟรีไม่คิดตังค์นะฮะทำไปตั้งคลิปหนึ่งนะโอ้โหแล้วต้องย้ายใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวขอจัดการกับ Iron Golem ก่อนนะฮะรู้สึกอยากได้เหล็กนะช่วงนี้แบบ ไม่มีเหล็กใช้ไง นะมันไม่มีเหล็กใช้ไงนี่ไงใช้ธนูเนี่ยมันจะแบบ ปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็แรงด้วยนะฮะยิงสัก5ลูกก็น่าจะตายมั้งเนี่ย เนี่ยตายโอ้ไม่ตายเว้ย นี่แน่ นะครับธนูนี่เป็น power 4นะครับผมไม่ถึง5นะ ก็ โอเคอยู่นะครับ ได้เหล็กมาเยี่ยมมากครับ ตอนนี้เรามีเหล็กกี่อันวะมี8อันนะครับน่าจะได้ตัวละประมาณ8อันมั้งนะฮะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะ Iron Golem อีกหนึ่งตัวครับนี่นะฮะ นี่เอาไม่โดนเอาไม่โดนเอานี่เอาโดน NPC เดี๋ยวพี่ใจเย็นนะพี่พี่ใจเย็นนะพี่นะ พี่ใจเย็นนะพี่นะพี่ใจเย็นนะพี่นะนะฮะโอ้โห drop เยอะเลยปรึ๊บได้มา13อันอุ้ยมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเกิดแบบต่อหน้าต่อตาแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวผมขอวิ่งก่อนนะพี่นะ โหเกิดแบบเกิดอัดหน้าเลยฮะเมื่อกี้วิ่งไปเก็บเหล็ก โอ้กอดนะครับทำไปเล่นกับเขาไม่ได้เลยนะฮะเขาแบบเป็นคนจริงจังนะครับ จริงจังแล้วก็จริงใจนะครับ ไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์เหรอครับ ไทยพาณิชย์เหรอครับทำอย่างนี้กับผมได้ไงฮะวิ่งมาแบบตีหน้าแหกเลยนะฮะทำไมใส่หมวกกันน็อกนี่หน้าแหกไปแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยว เอายิงไม่ออกยิงไม่ออกยิงไม่ออก ยิงไม่ออกบอกไม่ถูกนี่เรียบร้อยครับผม มันจะเกิดอัดหน้าเราอีกไหมเนี่ย เดี๋ยว <laughs> นึงเตรียมดาบก่อนนะฮะเผื่อ ใช้แบบฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวนะ ค่อยๆเข้าไปนะฮะค่อยๆย่องครับผม ค่อยๆย่องครับ โอเคนะครับ เกิดอีกไหมฮะเดี๋ยวก็เกิดนะครับเราปั๊มเหล็กตอนนี้ก็ถือว่าได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับการปั๊มเหล็กแบบง่ายๆตอนนี้นะครับ โอเคก็ได้มาตั้ง17อันโอ้โหฆ่าไป3ตัวนะฮะ โอเค เราจะ ไปดูฟาร์มที่ผมสร้างใหม่นะฮะผมก็เขาบอกว่าต้องย้ายไปสักประมาณ100บล็อกนะครับ100บล็อกหรือ200บล็อกนี่แหละผมก็ เดาเอานะว่ามันน่าจะประมาณไหนนะฮะผมก็ไม่ได้แบบมันไม่มีพิกัดบอกอ่ะมันไม่มีแบบเหมือนในคอมกด F3 อะไรเงี้ยดูพิกัดนะฮะผมก็เลยต้องมาเนี่ย มาสร้างใหม่นะครับตรงนี้เลย นะฮะเนี่ยยังทำไม่เสร็จด้วยนะทำงานแบบโคตรไม่เรียบร้อยนะฮะคือเราไม่ค่อยมีเวลาเล่นไงนะอยู่อีสานผมก็ไม่ได้พักนะผมก็ต้องทำงานช่วยพ่อแม่นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะ อยู่อุบลนะครับก็จะกลับไปเรียนต่อที่ภูเก็ต นะฮะก็กลับมาปีละครั้งนะครับก็กลับมาได้แค่ไม่กี่วันเองครับก็ต้องกลับแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราไปเรียนนะครับ กลับมาปีละครั้งก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าอยู่ที่นู่นเนี่ยผมก็มีงานทำนะครับแล้วก็มีที่เรียนนะฮะแล้วก็ได้ส่งเงินกลับมาช่วยเหลือพ่อแม่ทางบ้านนะครับก็ไม่ต้องใช้เงินพ่อแม่เรียนนะครับก็เรียนด้วยเงินตัวเองแล้วก็ยังหาเงินมาให้พ่อแม่ได้ด้วยนะครับ ก็ มันก็ค่อนข้างดีแหละเนาะ นะครับ โอเครู้สึกเกมมันจะแหลกๆ <laughs> นะครับ อ่ะก็ต้องทำต่อให้เสร็จอะฮะ แบบว่า มันเยอะอะนะครับมันต้องใช้แบบทรัพยากรเยอะมากนะที่ผมก็เพิ่งไปขุดหินมาใหม่นะเนี่ยที่เห็นหินเต็มตัวเนี่ย pickaxe นี่ก็ unbreak 3นี่แทบจะพังกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหแบบใช้งานหนักหน่วงมากครับ แบบว่าใช้คุ้มเลย <laughs> นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ทำเสร็จแล้วกันนะเผื่อใครที่ไม่ชอบดูแบบเร็วๆนะดูแล้วเวียนหัวนะฮะก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับผม โอเค ปั๊บตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ โอเคนะโอ้ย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  นะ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  นะ โอ้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการวางระบบน้ำของฟาร์มเหล็กตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับระบบน้ำเนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้นะฮะที่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ NPC นะครับ แล้วก็พื้นที่ของแบบอะไรต่างๆนะครับ เอาไว้ตกแต่งนะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะที่จริงมันใช้แค่ นี้นะครับ มันใช้นิดเดียวนะครับผมไม่ได้ทำใหญ่ คือมันจะเท่า spawn monster เลยนะครับ แต่จะเป็นแบบ spawn monster แบบทรงลูกบาศก์นะฮะ อันนี้มันจะเป็นทรงแบบทรงข้าวหลามตัดนะฮะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นทรงลูกบาศก์นะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ อันนั้นมันจะเป็นแบบลูกบาศก์เป็น ยังไงไม่รู้นะ เป็นยึกยึกยือนะฮะ ก็ จะเป็น spawn monster อีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็เอามาดัดแปลงให้มันแบบให้มันเข้ากับ ฟาร์มเหล็กนะฮะ ก็จะทำเหมือนกันเลยฮะ ที่ผมเคยทำใน Let's Play Season ที่แล้วนะครับ ก็คือเนี่ยฮะ เมื่อเราทำพื้นที่เสร็จนะฮะ เราก็วางบล็อกนะฮะ เป็นบล็อกอะไรก็ได้ครับ ให้มันเป็นรูปร่างอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ก็ใช้บล็อก4อันนะมาวางให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อจะไม่ให้น้ำเนี่ย ไม่ให้น้ำมันกลายเป็นน้ำ infinity นะครับ เราต้องวางน้ำให้มันเป็นแบบเป็นระบบอะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่ามันทำกันยังไงนะครับ โอเค ไอ้บล็อกไม้เนี่ยผมทำไว้เท่ๆเฉยๆนะฮะ ไม่มีอะไรนะ คือใช้บล็อกอะไรก็ได้นะ จะเป็นบล็อกหินหมดเลย ก็ได้ครับ แต่ว่าผมทำให้มันเท่ๆเฉยๆนะฮะ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราวางน้ำตามช่องเนี่ย วิธีทำง่ายๆครับ ให้เราวาง หินครับปึ๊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 บให้มันเป็นช่องเดียวนะครับ ช่องเดียวอย่างเงี้ยเลยนะครับ มันจะวางง่ายนะฮะ โอเค ปึ๊บนะครับ วางน้ำตามช่องนี้นะฮะ ให้มันเต็มเลย วางให้เต็มครับ ผมไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาตรงกลางครับ แล้วก็ วางอย่างนี้นะฮะ ต้องค่อยๆครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บนะครับ วางให้มันเต็มนะฮะ ให้มันเต็มแบบเต็มเลยอ่ะ เนี่ยสามารถตักน้ำได้เนี่ย อย่างเงี้ย วางให้เต็มอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ แบบนี้เมื่อเราถังเปล่าครับ ไปกดค้างนะฮะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นทุกช่องเลยนะครับ แบบนี้ฮะ เราก็ทำ ทุกข้างครับ ทำทุกข้างเลย ปึ๊บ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 แล้วเราค่อยมาทุบออกทีหลังนะฮะ มัน จะง่ายกว่านะครับ มันจะดูง่ายกว่านะ มันตรวจสอบง่าย โอเคนะฮะ เดี๋ยวขอน้ำก่อนนะครับ น้ำปึ๊บนะครับ วางน้ำเปริบนะครับ วางเปริบนะฮะ ตรงนี้วางเปริบแล้วก็ตักได้ แล้วก็ใส่ปึ๊บนะ ตักนะฮะ ตักแล้วก็ใส่ปึ๊บนะ ตักแล้วก็ใส่ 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 ตักแล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งครับภาพ โอเค แล้วก็ตรวจสอบดูครับว่ามันเต็มไหมนะฮะ ถ้าเต็มก็โอเคนะ เราก็ทำทั้ง4ด้านครับ นะ ก็เหลืออยู่2ด้านนะ โอเค เดี๋ยวมาทำกันครับ ปึ๊บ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  เกิน <laughs> ทำผิด ขอน้ำก่อนครับเอิบ เอิบ เอิบโอเคนะฮะ1นะครับ2แล้วก็3นะฮะแล้วก็ตักตรงนี้ได้ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆทำไปครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมายนะฮะ มันทำเรื่อยๆอยู่แล้วอันนี้นี่ทำไม่ยากครับลองเอาไปหัดทำดูฮะ เป็นการวางระบบน้ำแบบ ง่ายๆแบบโคตรเบสิกเลยนะครับ โอเค ซึ่งก็ความยากมันอยู่ที่การเคลื่อนย้าย NPC ขึ้นมานะฮะอันนี้คือเป็นงานหยาบเลย <laughs> เป็นงานหยาบเลยนะฮะ ก็มันยากแค่ตรงนี้แหละนะ นอกนั้นมันก็ง่ายหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยากอยู่แล้วนะฮะ โอเคไม่รู้ว่าพื้นที่มันจะพอหรือเปล่านะอันนี้ก็ คงจะพอแหละมั้งจากที่ไปดูมาเขาก็ทำขนาดประมาณนี้แหละ นะครับหรือว่าทำใหญ่ๆกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ในช่วงนี้ ก็จะเน้นมั่วตามสไตล์ตัวเองมากกว่านะฮะ <laughs> เน้นมั่วนะฮะ โอเค จัดไป ปั๊บ เอาเดี๋ยววางผิดโอ้ โทษทีนะครับตอนนี้เสร็จแล้วครับนอกจากนั้นเราก็ให้เราทุบ ที่เราใส่ไว้ออกให้หมดนะครับปึ๊บปึ๊บ น้ำมันก็จะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับตามนี้เลยนะฮะก็จะเหลือแง่งตรงนี้ไว้ฮะเนี่ยเห็นไหมที่เราทำไว้ตอนแรกเนี่ยเหลือไว้แค่นี้นะฮะ มันจะได้ไม่กลายเป็นน้ำ infinity นะฮะ นะครับมันก็จะ ไหลไปยังจุดตรงกลางแบบพอดีเลยเอ้าเดี๋ยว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 อุดก่อนแป๊บนึงอุดก่อนนะจ๊ะ โอเคนะครับประมาณนี้ก็ทำง่ายๆครับผมลองไปทำกันดูนะ ปั๊บปั๊บที่จริงวางเลยก็ได้แต่ว่าก็เอาแบบที่เข้าใจง่ายๆก็อย่างเงี้ยแหละฮะ ก็จะเข้าใจง่ายกว่านะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคหินก็จะไปรวมกันตรงกลางเดี๋ยวค่อยไปเก็บทีเดียวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวนะจ๊ะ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 เดี๋ยวนะเอ้าเดี๋ยวผิดอีกละ นะไม่เป็นไรนะผิดตรงนี้ก็แก้ไขได้ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ อ่าฮะอือฮึอ่าฮะ ปับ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  โอเคนะครับเสร็จแล้วนะตอนนี้ไอเทมทุกอย่างเนี่ยมันจะไหลไปรวมกันตรงกลางเลยนะครับไม่ว่า ไอตัว iron golem เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนฮะมัน จะเกิดตรงไหนเนี่ยมันจะสามารถมันจะไหลมารวมกันตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ iron golem เนี่ยมันสามารถเกิดบนน้ำได้นะฮะเป็นม็อบที่พิเศษอันนึงเลยนะครับถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันจะเกิด บนพื้นเท่านั้นนะแต่ว่า iron golem เนี่ยมันเกิดบนน้ำได้นะฮะก็เลยสามารถทำแบบนี้ได้แบบไม่มีปัญหานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราต้องล้อมรอบตรงนี้ด้วยนะครับล้อมสัก 3ชั้นก่อนน่าจะได้นะโอเค นี่ฮะก็ล้อม เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวต้องล้อมเป็นชั้นนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ โอเค ป๊าบ ก็ล้อมมาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ล้อมแบบนี้ ปับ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  ปับปับ ล้อมให้หมดนะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็ต้องล้อมขึ้นประมาณสัก 3-4 ชั้นนะฮะ จะเป็น กี่ชั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะฮะ แต่ก็แนะนำว่าให้เกินสัก 3 ชั้นก็จะสวยพอดีนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะใส่เป็นกระจกด้วยนะครับ จะได้เอามาดูว่า Iron Golem เนี่ยมันเกิดยังไงนะฮะ ทำให้มันเป็นแบบสวยๆนะฮะ ก็ เน้นสวยงามครับ ไม่เน้นใช้งาน <laughs> บางอันเราเน้นใช้งานนะ เราไม่เน้นสวยงาม แต่บางอันเราเน้นสวยงามไม่เน้นใช้งานครับ เอาติด เอาสุดแล้วเหรอ โอเค ก็ใส่ไปอีกสัก2ชั้นแล้วกันเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราต้องใส่กระจกนี่หว่าลืมไป ตรงนี้ก็เว้นไว้แล้วกันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บโอเค นะครับ ก็มาอย่างนี้ปึ๊บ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  แล้วก็ตั้งเป็นเสาขึ้นไปนะครับ อย่างนี้นะฮะ จะได้ใส่กระจก จะได้สวยๆนะครับ เน้นสวยงามไม่เน้นใช้งาน <laughs> โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ กระจกเราไม่แน่ใจว่าเผาไว้หรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยตกแต่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รีบเท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้ระบบน้ำยังไม่เสร็จนะ ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าขอทำตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปทำกัน ตอนนี้เช้าแล้วฮะ พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนวะ ทางนู้นนะ โอ้โห พัดฟ้านี่ส้มมาเลยนะฮะ ส้มจ้าเลยนะ ส้มๆเลยทีเดียว แง่ ปั๊บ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  แล้วก็ อ้าวกำ <laughs> โอเค ในส่วนตรงนี้เนี่ย เราต้องวางน้ำนะฮะ 1ถังหรือเปล่าวะ แบบนี้เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ น่าจะใช่นะฮะ น่าจะใช่แหละ หรือว่าวางไงวะเนี่ย ผมก็ลืมแล้ว <laughs> อย่างงี้เปล่าวะ ต้องวางไปอีก1ชั้นนะฮะ ปึ๊บ อย่างนี้แล้วก็ วางน้ำนะฮะ แบบนี้ป่ะ ใช่นะฮะ ต้องวางเป็นขั้นแบบนี้นะครับ จะได้แบบทั่วถึงนะ อันนี้ผมก็ทำมั่วเหมือนกันนะ อย่าถือสาแล้วกัน <laughs> อย่าถือสาผมแล้วกันนะ ถ้าทำแบบ ไม่ถูกหลักสากลอะไรไงนะฮะ เพราะเราเน้นหลัก มั่วไว้ก่อนนะครับ ใส่น้ำลงไปตรงนี้นะครับ วางบล็อก1อันตรงนี้ แล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้อีก1อันนะครับ ก็จะพอดีเลยนะครับ เนี่ย ก็จะไม่มีพื้นที่ว่าง ในฟาร์ม Iron Golem นะฮะ Iron Golem ก็จะไม่มีที่ยืนนะ ก็ต้องไปสถานเดียวอ่ะ <laughs> คือมันอยู่ไม่ได้อ่ะ เนี่ยนะครับ ก็วางอย่างเงี้ยนะ ก็เสร็จแล้ว เอาหมดแล้วเหรอ วาง ตรงนี้ โอเค ขอน้ำหน่อยนะครับ ตอนนี้ตักได้ Infinity เลยนะฮะ ตักได้ไม่อั้นเลยทีเดียว นะครับป้าบ แล้วก็วางน้ำหนึ่งที่นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งที่ฮึบโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับระบบน้ำของเรานะฮะ เก็บหินหน่อย ก็ เสร็จนะฮะ <laughs> เหลือเราก็แค่เอากระจกแล้วก็สร้างที่อยู่ NPC นะครับ ซึ่งก็จะเอาไว้4ทิศนะฮะ4ทิศกันเลย เอาไว้4ทิศนะฮะ ก็คือตรงนี้1อัน ตรงนั้น1อัน ตรงนั้น1อัน แล้วก็ตรงนั้น1อัน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำกัน part หน้าแล้วกันนะฮะสำหรับ การเคลื่อนย้าย NPC นะครับ ก็คิดว่าจะทำเพิ่มอีกสัก 2-3 ชั้น น่าจะได้มั้งเนี่ย ก็คิดว่าจะทำเพิ่มนะฮะ คงไม่ทำแค่ ชั้นเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะได้ผลผลิตน้อยนะฮะ เราแบบ เน้นใช้งานเยอะๆนะฮะ เพราะว่าเราขี้เกียจลงเหมือง แล้วตอนนี้กูจะหิวตายแล้ว อาหารก็หมด โอ้ my god โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครมีอะไรแนะนำอะไรยังไงก็แนะนำกันมาได้นะครับ เหมือน part ที่แล้วเนี่ย ก็บอกว่า <laughs> คือมันทำไม่ได้ คือมันทำแล้วมันจะ ไม่มีประสิทธิภาพนะ ก็เลยต้องย้ายนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับคอมเมนต์จากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมฮะ บ๊ายบาย yeah.